สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมจะพามาชมตัว Honda Accord ตัวนี้ใส่เป็นล้อขอบ 18 นะ เป็นรถสีดำเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าว่าหล่อมากแค่ไหนนะครับไป มาชมกันต่อที่ตัวรถ Honda Accord G9 นะครับผมคันนี้ใส่เป็นล้อขอบ 18 นิ้ว RS ลายเป็น RS05RR สีเท่ากันนะ รันด้วยยาง 2 3 2 2 5 4 5 18 นะครับล้อ ขอบ 18 กว้าง 8.5 ออฟ 38 ล้อก็จะประมาณนี้พอดีซุ้ม พอดีซุ้มเลยเป๊ะๆสวยๆนะครับ ยางดึงหลบเข้าไปข้างในนิดหนึ่งนะครับ แต่มันก็ไม่ถึงกับหุบนะมันก็ออกมานิดประมาณไม่เกินเซนนะครับนี่ด้านหน้า ความสูงนะครับผมขออนุญาตใช้เป็นนิ้วมือสอดแล้วกันนะครับมาตรฐานอาจจะไม่ได้แต่ขอเป็นตัวอย่างง่ายๆนะ ตอนนี้สามารถสอดนิ้วได้อยู่ 3.5 นิ้วประมาณนี้ 3 นิ้วครึ่งนะครับจากนิ้วมือผมนะครับ กับยาง 2 2 5 4 5 18 นะ เดิมโรงงานไม่ได้โหลดนะครับเดิมสนิทคันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็เดิมโรงงานเช่นกันเดี๋ยวลองนิ้วมือสอดดูนะครับ ถ้าไม่ได้บรรทุกอะไรก็โอ้เท่ากันหน้าหลังเท่ากัน ทั้งหน้าและหลังคือเท่ากันเลยนะครับ 3.5 หลวมๆนะครับ ล้อหลังก็จะล้นประมาณนี้ขอบ 18 กว้าง 8.5 ออฟ 38 นะครับ ปิ่มๆเหมือนกันนะครับไม่ล้นนะ นี่นะครับสเปคล้อจะเป็น RS05RR 8.5 ออฟ 38 นะครับ สีเท่ากันด้านนะครับ โช้คเดิมโรงงานนะครับให้ดู fitment รอบคันนะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ 25,000 บาทนะครับ ล้องานไทยเมกาเวลนะครับรัดด้วยยาง Linglong ยางไทยนะครับ 22545 นะครับตัวนี้ ประกัน 100 วันด้วยนะครับตัวยาง เดี๋ยวผมให้ดูทรงเต็มคันสักรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูล้อกันต่อนะครับ หล่อเลยนี่นะครับเดิมๆโรงงานนะครับ ทรงประมาณนี้ มาต่อกันที่ตัวล้อ RS05RR สีเทากันด้านนะครับตัวนี้เป็นงานไทยเมกาเวลนะครับผมรัดด้วยยางไทย Linglong นะครับ ไปดูกันต่อเลยดีกว่าว่า มีอะไรน่าสนใจนะครับตัวนี้เป็นสีก้านและสีขอบจะเป็นสีเดียวกันทั้งใบนะครับเป็นสีด้านนะครับ ด้านสวยนะครับตัวนี้ด้านมีเป็นเกล็ดเงินนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แปะนะครับ มีฝากลางให้ สวยๆเลย ก้านเพียวนะครับ มีความหนาอยู่นะครับผม ตัวยางจะเป็น 225 45 18 นะครับ เป็นยาง Linglong นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น rotation นะครับ จะดีตรงที่สามารถสลับยาง ซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลยอิสระนะครับ จะกินในกินนอกสลับหนีออกมาได้เลยนะครับ ยางตัวนี้จริงๆมี rim guard ป้องกันขอบล้อนะครับ แต่ด้วยล้อที่มันกว้าง 8.5 เนี่ย มันก็ยังไม่อมนะ แต่ตัวยางมีการดึงหลบเข้าซุ้มนิดๆเห็นไหม สวยนะครับ สวยตัวนี้ 25,000 บาทนะครับ หล่อๆเลย ใส่กับ Civic ได้เลยนะครับผม ชุดนี้ สีเทากันด้านประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อ สไตล์แบบนี้นะครับ มีสีเทากัน สีดำและสี บอลนะครับ สีเงินนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์ด้านบนขวามือเลยนะครับ กับเบอร์โทรนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094-540-9999 นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เมื่อกี้มีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าขออภัยนะครับ สวัสดีครับ หล่อจัดมีรูปภาพท้ายคลิปเยอะเลย ลองชมต่อเลยนะครับ